เวลาเพื่อนๆทำปลานึ่งมะนาวทานกันเนี่ยไม่รู้ว่าเจอปัญหาอะไรกันบ้างครับหรือว่าได้สูตรที่ลงตัวที่ถูกใจกันหรือยัง ถ้าชอบแบบแซ่บจิ๊ดจ๊าดทานแล้วซี้ดลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะครับ ใช้เป็นปลานิลปลากระพงปลาเก๋าได้ทั้งนั้นครับรับรองว่าถูกใจสายแซ่บแน่นอน วันนี้ซื้อปลาทับทิมมาจากตลาดนะครับก็ให้เขาขอดเกล็ดแล้วก็ผ่าท้องให้ควักไส้ออกให้นะครับให้เราใช้ช้อนเนี่ยครับ ขอดเกล็ดที่มันเหลือที่เหลือจากที่เขาขอดมานะครับครีบส่วนหลังนี้ให้เขาตัดออกก็ได้หรือไม่ตัดออกก็ได้นะครับผมน่ะชอบไว้แบบนี้ครับผมว่ามันสวยดีครับถ้าตัดออกแล้วมันดูโล้นๆยังไงไม่รู้ส่วนอันนี้ก็ไม่รู้เขาเรียกครีบหรือเรียกอะไรนะครับตัดออก ส่วนที่คาวอีกส่วนหนึ่งก็คือเหงือกปลาเนี่ยนะครับที่จริงเราบอกให้แม่ค้าออกได้นะครับแต่เมื่อเช้าลืมครับ ใช้หางช้อนเนี่ยครับ นะครับฟักออกไปเลยครับเวลาเราล้างนี่อย่าไปใช้มือถูนะครับพวกขี้ปลาอะไรมันจะแทงมือเราได้นะครับเนี่ยครับแปรงเนี่ยผมไว้สำหรับล้างอันหนึ่งเลยครับซื้อมาแปรงสีฟันเนี่ยครับ ให้ง่าย แปรงสีฟันนี่มันเข้าตามซอกได้นะครับเนี่ยในท้องเนี่ย ส่วนเหงือกเนี่ยครับที่เราดึงออกไปเนี่ยข้างในเนี่ย ล้างเอาเลือดออกให้หมดเลย ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ล้างเสร็จแล้วเราก็มาบั้งวันนี้ปลาตัวไม่ใหญ่มากนะครับก็จะบั้งแค่สองครั้งครับเวลาเราบั้งเนี่ยก็เอียงมีดอย่างนี้นะครับให้มันเฉียงเฉียงอย่างเงี้ยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ปลาเนี่ยเราใช้เวลานึ่งแป๊บเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเรามาทำน้ำราดรอเลย สูตรของผมนี่ไม่ต้องตำไม่ต้องปั่นครับ น้ำปลา น้ำมะนาวเมนูนี้นี่น้ำมะนาวมากกว่าน้ำปลานิดนึงนะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าวครับ น้ำกระเทียมดองครับไม่ต้องเยอะนะครับมันจะเลี่ยน คนให้น้ำตาลมะพร้าวละลายก่อน พอน้ำตาลละลายดีแล้วผมก็จะใส่รากผักชีครับสับให้ละเอียดเลยวันนี้ไม่ตำครับไม่ปั่น กระเทียมสับ พริกขี้หนูครับทั้งแดงทั้งเขียว ใส่ผงปรุงรสนิดนึงครับเพิ่มความนัวไอ้นี่ใครไม่ใส่ก็ได้นะครับผงปรุงรส ใครจะใส่ชูรสก็จัดได้ตามชอบครับถ้าใครที่ไม่ชอบเข้มข้นมากก็ เติมน้ำต้มสุกลงไปครับอย่าเติมประมาณสักสองช้อน ถ้าชอบเข้มข้นก็ไม่ต้องเติมน้ำต้มสุกลงไปนะครับ พักรอไว้ก่อนครับ ผมจะลองจานด้วยกะหล่ำปลีนะครับอันนี้ใครจะลองด้วยผักกาดขาวก็ได้นะครับ ด้านบนก็จะเป็นขึ้นช่ายครับ เสร็จแล้วก็นำปลาเรามาวางครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยคือผมจะใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดนะครับเพื่อนๆจะใส่ลงในน้ำก็ได้นะครับแต่เราจะไม่ใส่ลงในในจานปลานะครับหรือว่ายัดปลานะครับต้องการแบบความหอมอ่อนๆนะครับใส่ไว้สองด้านเลย เกือบลืมไปนะครับให้เพื่อนๆโรยเกลือนะครับบนปลาเนี่ยครับเล็กน้อยครับใช้มือถูนะครับมือล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมนึ่งครับเราตั้งน้ำให้เดือดก่อนเลยนะครับ ปิดฝา ใช้ไฟกลางๆในการนึ่งนะครับตอนเรานึ่งนี่ให้เราสังเกตนะครับมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ปลามันจะฟูเนื้อมันจะฟูสูงสุดเลยครับถ้าหลังจากนั้นแล้วมันจะยุบนะครับ ช่วงที่มันฟูสุดเนี่ยครับช่วงนั้นแหละจะเป็นอร่อยสุด ถ้าเราจับเวลาก็ประมาณ สิบถึงสิบสอง นาทีนะครับตัวประมาณไซส์กิโลนึงเนี่ยครับ ทีนี้ถ้าใครไม่มั่นใจนะครับวิธีเช็คครับใช้ส้อมเนี่ยครับถ้าเราจิ้มลงไปแล้วลงถึงกระดูกสันหลังนะครับลงง่ายๆนะครับส้อมเนี่ยแสดงว่าเนื้อมันสุกแล้วครับขั้นตอนที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำราดหรือว่าผักแต่งหน้าแต่งอะไรนี่เราไปจัดบนโต๊ะได้เลยครับเราไม่ต้องเอามานึ่งแล้วนะครับมะนงมะนาวแว่นอะไรเงี้ยไม่ต้องมาใส่แล้วนึ่ง นึ่งไปมันก็ไม่มีผลอะไรครับ เอาไปจัดแต่งให้สวยงามดูน่ารับประทานดีกว่าครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะครับ เสร็จแล้วเราก็จะราดด้วยน้ำจิ้มของเราครับ สูตรนี้รับรองว่าจี๊ดแน่นอนครับ ผักชีขึ้นช่ายครับโรยตกแต่ง ปลาทับทิมนึ่งมะนาวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดู แซ่บจัดจ้านมากครับเมนูกับข้าวกับแกล้มสูตรนี้ผมทำบ่อยครับรับรองความแซ่บเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ